สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี by กัปตันเนม แล้วในวันนี้ก็ถือว่าบอลเตะกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรครับ มีหลากหลายลีกหลากหลายดิวิชั่นที่ค่อนข้างน่าสนใจและให้เราไปทำกำไรกันในค่ำคืนนี้ แต่ที่สำคัญและจะขาดไม่ได้เลยนะครับ คือถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดติดขัดปัญหาด้านการลงทุนกีฬาฟุตบอลก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอท ดี เอ็ม วาย แปดแปด อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วย หรือท่านใดจะคลิกลิงก์ที่เราได้ทำการปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันและหลังจากนี้ก็จะเป็นการหยิบสถิติของทีมฟุตบอลแต่ละทีมครับมาวิเคราะห์เจาะลึกให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเนี่ยได้รับฟังและนำไปลงทุนกัน ซึ่งแน่นอนว่าเนมได้ย้ำกับเพื่อนๆไปในทุกๆคลิปเลยครับว่าสถิติที่เราได้หยิบมาวิเคราะห์นั้นไม่สามารถการันตีได้เลยว่าจะถูกตามบทวิเคราะห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดครับเกิดฟังแล้วรู้สึกขัดหูขัดใจก็สามารถเลือกเชียร์ทีมตรงข้ามได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับเนมต้องขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนทุกท่านเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ที่เนมได้มาอัปเดตให้ฟังกันใหม่ในทุกๆวัน แล้วบทวิเคราะห์ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่า ซึ่งในคู่แรกเนี่ยเนมได้พาทุกท่านมาตะลุยศึกกันโชเซเรียอานะครับอยู่กันในบ้านของซาแลนิตาน่าเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่าง เอ เอส โรม่าเราไปดูสถิติคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าเราดูจากเจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่าเนี่ยถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะในฤดูกาลนี้ก็อยู่อันดับบ๊วยของตารางกันโชเซเรียอาเลยนะครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตาราง มีโอกาสลงสนามไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดคว้าชัยชนะมาได้ สอง นัดเท่านั้นเสมอไป หก แล้วก็แพ้ไปถึง สิบสาม นัด ซึ่ง win rate ของเขานั้นก็ขึ้นไปได้เพียง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสถิติการเล่นในบ้านเนี่ยก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ดีครับมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว สิบเอ็ด นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นเสมอไปถึง สี่ นัด แล้วก็แพ้ไปถึง หก นัดครับซึ่ง win rate ของเขาเนี่ยก็ขึ้นไปเพียง เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างโรม่าครับก็ถือว่าน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรเพราะในฤดูกาลนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ แปด ของตารางกันโชเซเรียอาลงสนามไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดคว้าชัยชนะมาได้ เก้า เสมอไป ห้า แล้วก็แพ้ไป เจ็ด นัดครับซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านไปแล้ว สิบ นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียง สอง นัดเท่านั้นเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไปถึง หก นัด ซึ่ง win rate ของเขานั้นก็ขึ้นไปได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่ากันเลยดีกว่าครับซึ่งถ้าเราดู ห้า นัดล่าสุดเนี่ยก็น่าเป็นห่วงมากๆเลยเพราะคว้าชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้รวดไปถึง สี่ นัด ซึ่งอัตราการทำเงินเนี่ยก็สามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราไปได้เพียง สอง นัดเท่านั้น ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับซึ่งถ้าเราดู ห้า นัดล่าสุดก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ดีครับ ห้า นัดล่าสุดของเขาที่เปิดบ้านไปเนี่ยคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียงนัดเดียวครับเสมอไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม นัด ซึ่งอัตราการทำเงินของเขาก็ยังคงทำเงินทำกำไรให้กับเราไปได้เพียง สอง นัดเท่านั้น แล้วเมื่อนัดล่าสุดนะครับก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเจนัวครับแน่นอนว่าเป็นทีมเยือนที่บุกมาคว้าชัยชนะกลับบ้านไปได้สำเร็จแล้วก็สามารถทำเงินทำกำไรได้ด้วยนะครับพอจบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งและสำหรับในนัดนี้ก็เปิดมาให้ทีมเยือนอย่างเจนัวเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่แค่เพียงราคาปอเราไปดูฟอร์มการเล่นของทีมเยือนอย่างโรม่ากันต่อเลยครับซึ่งห้านัดล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าประมาทไม่ได้เลยนะครับผมเพราะสามารถคว้าชัยชนะไปได้สองนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดแต่ว่าอัตราการทำเงินเนี่ยไม่สามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราได้สักนัดเดียวส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านครับทางด้านของโรม่าเนี่ยถ้าเราดูห้านัดล่าสุดก็ถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆครับเพราะสามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่เสมอกับทีมไหนเลยแพ้ไปถึงสี่นัดซึ่งอัตราการทำเงินของเขาก็ยังคงไม่สามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราได้เลยสักนัดเดียวแล้วเมื่อนัดล่าสุดครับก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของอันชาบับนะครับผมไปเตะที่ประเทศซาอุเลยครับแต่เป็นนัดกระชับมิตรนะครับแล้วนัดนี้เนี่ยก็เป็นโรม่าที่คว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้จบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งแต่ถึงจะชนะสกอร์นะครับผมโรม่าก็ยังทำเงินทำกำไรให้กับเราไม่ได้อยู่ดีครับเพราะเปิดมาเนี่ยให้โรม่าขึ้นไปต่ออยู่ที่สองลูกเราไปดู head to head คู่นี้กันต่อเลยดีกว่าครับซึ่งถ้าเราดูห้านัดล่าสุดเนี่ยเจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่าน่าเป็นห่วงมากๆครับเราไม่สามารถคว้าชัยชนะจากทีมเยือนมาได้เลยครับทำได้เพียงเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้ให้กับทีมเยือนอย่างโรม่าไปถึงสามนัดแต่ถ้าเราดูอัตราการทำเงินเนี่ยก็จะเป็นเจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่าครับที่สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ถึงสามนัดส่วนทีมเยือนอย่างโรม่าเนี่ยบุกมาทำเงินทำกำไรไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นแล้วเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นโรม่านะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างซาแลนิตาน่าแต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อสองเราไปดู line up นักเตะและแผนการเล่นของทั้งคู่กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเริ่มดูจากเจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่าเนี่ยในวันนี้ก็เตรียมแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับไว้ต้อนรับทีมเยือนอย่างโรม่าส่วนแผนการเล่นของทีมเยือนอย่างโรม่าครับในวันนี้ก็มาในรูปแบบ สี่ สาม สาม หวังว่าจะมาแก้เกมของทางเจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่าแล้วสำหรับกองหน้าตัวรุกของเจ้าบ้านซาแลนิตาน่าในวันนี้ครับก็จะใช้เป็นทางด้านของอิกเวเมซิที่ขึ้นมาเป็นกองหน้าล่าตะข่ายแล้วต้องเผชิญหน้ากับทีมเยือนอย่างโรม่าส่วนสามกองหน้าตัวรุกของทีมเยือนอย่างโรม่าในวันนี้ครับก็จะนำทัพมาด้วยดูกากูแล้วประกบคู่มากับเปาโรดิบาล่าส่วนคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของชาราวีครับที่ขึ้นมาเป็นกองหน้าล่าตะข่ายแล้วต้องเผชิญหน้ากับทีมเยือนอย่างซาแลนิตาน่าเราไปดูผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและติดโทษแบนไม่สามารถลงสนามได้ในนัดนี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งก็เริ่มดูจากเจ้าบ้านอย่างซาแลนิตาน่าครับถือว่าเสียตัวเจ็บไปน้อยมากๆซึ่งคนแรกก็จะเป็นทางด้านของคราบาวครับที่ต้องกลับไปเตะให้กับประเทศชาติของตัวเองนะครับต้องกลับไปลงรับใช้ให้กับทีมชาติและคนที่สองก็จะเป็นทางด้านของโรเลนโซปิโรล่าครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณต้นขาแล้วน่าจะกลับมาลงสนามได้ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของบูรายีดีอาร์ครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายแล้วน่าจะกลับมาลงสนามได้ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เราไปดูผู้เล่นบาดเจ็บของทีมเยือนอย่างโรม่ากันบ้างดีกว่าครับซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าเสียตัวเจ็บไปเยอะอยู่พอสมควรแต่สำหรับคนแรกเนี่ยเป็นทางด้านของปาเรเดสที่รับใบแดงไปหนึ่งใบแล้วยังไม่สามารถลงสนามได้สำหรับนัดนี้ส่วนคนต่อไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของอีวานเอนติก้าครับที่ต้องกลับไปเตะให้กับประเทศชาติของตัวเองนะครับมีหน้าที่ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติและคนที่สามครับตามมาด้วยอับราฮัมที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หน้าแล้วน่าจะกลับมาลงสนามได้ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคนต่อไปครับตามมาด้วยเรนาโตซานเชสที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าและน่าจะกลับมาลงสนามได้ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนคนที่ห้าก็จะเป็นทางด้านของสปินาโซล่าครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อแล้วน่าจะกลับมาลงสนามได้ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์และสำหรับคนสุดท้ายครับก็จะเป็นทางด้านของคริสมอลลิงที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายแล้วไม่ได้ระบุไว้ด้วยนะครับว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกทีเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดู rate กับตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับในคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเปิดออกมาให้โรม่าเนี่ยขึ้นไปเป็นราคาต่อแล้วราคาแรกที่เปิดออกมาเนี่ยก็เปิดออกมาให้โรม่าขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับส่วนในราคาที่สองนั้นก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่หนึ่งลูกและราคาสุดท้ายเนี่ยไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงครึ่งลูกเท่านั้นและสำหรับในคู่นี้นะครับผมจากสถิติย้อนหลังที่เราได้ดูกันมาเนี่ยเนมมองว่าเลือกลงทุนไปที่โรม่าครับเป็นราคาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกเนี่ยไม่ได้แพงจนเกินไปเลยนะครับผมสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนครับสำหรับบอลเต็งในคู่แรกของเราเราไปลุยกันต่อในคู่ที่สองเลยดีกว่าครับซึ่งในคู่ที่สองเนี่ยเนมได้พาทุกท่านมาตะลุยศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับซึ่งอยู่กันในบ้านของกาลาตาซารายเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างกาเซียนเท็ปเราไปดูสถิติของทั้งคู่กันเลยดีกว่าครับซึ่งถ้าเราดูจากเจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายเนี่ยในฤดูกาลนี้ถือว่าน่าไว้วางใจมากๆครับเพราะในฤดูกาลนี้อยู่อันดับที่สองของตารางตุรกีเลยนะครับมีโอกาสลงสนามไปแล้วยี่สิบสองนัดคว้าชัยชนะมาได้ถึงสิบแปดเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่ง win rate ของเขานั้นก็ขึ้นไปได้ที่ แปดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสถิติการเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าน่าไว้วางใจมากๆเลยนะครับมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้วสิบเอ็ดนัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ทั้งสิบเอ็ดนัดเลยครับไม่เคยเปิดบ้านเสมอแล้วก็ไม่เคยเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมไหนเลยซึ่ง win rate ของเขานั้นก็พุ่งทะยานไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างกาเซียนเทปเนี่ยก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับเพราะในฤดูกาลนี้อยู่อันดับที่สิบหกของตารางตุรกีเลยครับมีโอกาสลงสนามไปแล้วยี่สิบสองนัดคว้าชัยชนะมาได้หกนัดเสมอไปห้าแล้วก็แพ้ไปสิบเอ็ดซึ่ง win rate ของเขานั้นก็ขึ้นไปได้เพียง ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านมาแล้วสิบเอ็ดนัดคว้าชัยชนะไปได้สามเสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงหกนัดซึ่งแน่นอนว่า win rate ของเขานั้นก็ขึ้นไปได้เพียง ยี่สิบ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายเนี่ยดูเพียงห้านัดล่าสุดก็พอแล้วครับเพราะน่าไว้วางใจมากๆสามารถคว้าชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยแต่ถ้าเราดูอัตราการทำเงินนะครับเจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายเนี่ยสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นแล้วฟอร์มการเล่นในบ้านครับซึ่งในมองว่าเราดูเพียงห้านัดล่าสุดก็พอแล้วเพราะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ทั้งห้านัดเลยครับไม่เคยเสมอแล้วก็ไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยแต่ทางด้านของอัตราการทำเงินเนี่ยก็ยังคงทำเงินทำกำไรให้กับเราไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นแล้วเมื่อนัดล่าสุดนะครับก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างอิสตันบูลสปอร์ไปครับแน่นอนว่าเป็นเจ้าบ้านที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่สามประตูต่อหนึ่งแต่สำหรับในนัดนี้เนี่ยชนะไปเพียงสกอร์เท่านั้นครับเพราะเรทกับตารางราคาแฮนดิแคปเนี่ยไม่สามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราได้เพราะเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่สองควบสองครึ่งแต่ถึงจะไม่ทำเงินไปครับแต่ว่าก็เสียเงินไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นเพราะคู่นี้เนี่ยกินกันไปได้เพียงครึ่งเดียวเราไปดูฟอร์มของทีมเยือนอย่างกาเซียนเทปกันบ้างครับซึ่งห้านัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันถึงจะคว้าชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวแต่ก็เสมอไปถึงสามนัดแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่งอัตราการทำเงินของเขานั้นก็สามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราไปได้ถึงสามนัดแล้วก็เสมอคืนทุนมาสองนัดครับยังไม่เคยเสียเงินให้กับทีมเยือนเลยแล้วเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างคอนยาสปอร์ครับแต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านเนี่ยซึ่งห้านัดล่าสุดของเขาก็ถือว่าประมาทไม่ได้จริงๆครับคว้าชัยชนะไปได้สองนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวซึ่งอัตราการทำเงินของเขาเนี่ยถือว่าน่าไว้วางใจมากๆครับเพราะสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราไปได้ถึงสี่นัดแล้วก็เสียเงินไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นแล้วเมื่อนัดล่าสุดนี้ก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของชีวาสปอร์ครับแต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้อีกแล้วทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่สองประตูต่อสองแล้วสำหรับคู่นี้นะครับถึงจะเสมอสกอร์กันไปได้เนี่ยแต่เป็นทีมเยือนอย่างกาเซียนเทปครับที่บุกไปทำเงินทำกำไรให้กับเราได้สำเร็จเพราะราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูกแล้วสำหรับ head to head คู่นี้นะครับซึ่งถ้าเราดูห้านัดล่าสุดเนี่ยก็เหมือนจะเป็นเจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายที่ดูดีกว่าครับพอคว้าชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดไม่เคยเสมอกันเลยแล้วก็แพ้ให้กับทีมเยือนไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นแล้วเมื่อนัดล่าสุดก็เป็นกาเซียนเทปนะครับที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างกาลาตาซารายครับแต่ว่าก็เป็นทีมเยือนที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่สามประตูต่อศูนย์เราไปดูเรทกับตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับในคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายเนี่ยขึ้นมาเป็นราคาต่อแล้วสำหรับในราคาแรกก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านขึ้นไปต่ออยู่ที่สองลูกครับส่วนในราคาที่สองเนี่ยไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่สองควบสองครึ่งแล้วสำหรับบอลเต็งในคู่นี้นะครับผมซึ่งเนมมองว่าเจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายเนี่ยเปิดออกมาเป็นราคาต่อค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้เนมขอหนีไปเล่นที่สกอร์สูงดีกว่าครับเพื่อนๆเนมมองว่าสกอร์สูงสามควบสามครึ่งเนี่ยทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับสำหรับบอลเต็งในคู่ที่สอง เราไปลุยกันต่อในคู่ที่ สาม เลยดีกว่าครับ ซึ่งในคู่ที่ สาม เนี่ยเนมได้พาทุกท่านมาตะลุยศึก เอฟ เอ ครับซึ่งอยู่กันในบ้านของแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเร็กแฮมเราไปดูสถิติของทั้งคู่กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าเราดูจากเจ้าบ้านอย่างแบล็คเบิร์นเนี่ยก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับมีโอกาสลงสนามไปแล้ว ยี่สิบแปด นัดคว้าชัยชนะมาได้ สิบ นัดเสมอไป สาม แล้วก็แพ้ไปถึง สิบห้า ครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้เพียง สามสิบห้าจุดเจ็ด ส่วนสถิติการเล่นในบ้านก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยครับมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว สิบสี่ นัดคว้าชัยชนะมาได้ถึง ห้า นัดเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป เจ็ด ครับซึ่ง win rate เนี่ยขึ้นไปได้เพียง สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างเร็กแฮมก็ถือว่าน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรครับในฤดูกาลนี้เนี่ยมีโอกาสลงสนามไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดคว้าชัยชนะมาได้ สิบห้า เสมอไป เจ็ด แล้วก็แพ้ไปเพียง ห้า นัดเท่านั้นซึ่ง win rate ของเขานั้นก็ขึ้นไปได้ที่ ห้าสิบห้าจุดหก แล้วสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยครับมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านมาแล้ว สิบสาม นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียง สี่ นัดเท่านั้นเสมอไป ห้า แล้วก็แพ้ไป สี่ ครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้เพียง สามสิบจุดแปด เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าเราดู ห้า นัดล่าสุดเนี่ยแบล็คเบิร์นก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับเพราะคว้าชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป สอง นัด ซึ่งอัตราการทำเงินก็ทำเงินทำกำไรให้กับเราไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้น เราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านกันต่อเลยดีกว่าครับซึ่ง ห้า นัดล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันเพราะสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้ สอง นัดเสมอกัน สอง นัด แล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้น แต่อัตราการทำเงินเนี่ยสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆไปได้แค่เพียง สอง นัด แล้วเมื่อนัดล่าสุดก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับแต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งและสำหรับในนัดนี้เนี่ยถึงสกอร์จะเสมอครับแต่เป็นทีมเยือนอย่างฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ที่บุกมาทำเงินทำกำไรไปได้สำเร็จเพราะเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างแบล็คเบิร์นเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกเราไปดูฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างเร็กแฮมกันต่อเลยดีกว่าครับซึ่ง ห้า นัดล่าสุดของเขาเนี่ยถือว่าน่าไว้วางใจได้เลยครับเพราะคว้าชัยชนะไปได้ สาม นัด ถึงจะไม่เสมอกับทีมไหนเลย แต่ว่าก็แพ้ไปเพียง สอง นัดเท่านั้น ซึ่งอัตราการทำเงินของเขาเนี่ยก็สามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราไปได้ถึง สาม นัด ส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านครับก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยเพราะ ห้า นัดล่าสุดของเขาเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้เพียง สอง นัดเท่านั้นเสมอ หนึ่ง นัดแล้วก็แพ้ไป สอง นัดครับซึ่งอัตราการทำเงินเนี่ยก็สามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราไปได้เพียง สอง นัด แล้วเมื่อนัดล่าสุดครับมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของนิวพอร์ตเคาน์ตี้แต่ว่าก็เป็นเจ้าบ้านอย่างนิวพอร์ตที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จนะครับแล้วจบสกอร์ไปได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และสำหรับในนัดนี้ครับก็เป็นเจ้าบ้านที่ชนะทั้งสกอร์แล้วก็สามารถทำเงินทำกำไรไปได้ด้วยเพราะเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างนิวพอร์ตเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูก และสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมก็มีโอกาสเจอหน้ากันไปเพียง สอง นัดเท่านั้นครับและสำหรับเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นเร็กแฮมที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับแต่สำหรับเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แต่ถ้าเราดูอัตราการทำเงินครับก็จะเป็นเจ้าบ้านอย่างเร็กแฮมที่ทำเงินทำกำไรไปได้สำเร็จเพราะเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างแบล็คเบิร์นโลเวอร์เนี่ยบุกไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกเราไปดูผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและติดโทษแบนสำหรับคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยก็มีแต่เจ้าบ้านอย่างแบล็คเบิร์นโลเวอร์ครับที่เสียตัวเจ็บไปสามคนแล้วสำหรับ line up นักเตะกับแผนการเล่นเนี่ยคู่นี้ก็ยังไม่เปิดออกมาให้เราได้ดูกันเลยเราไปดูผู้เล่นบาดเจ็บของเจ้าบ้านกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งคนแรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของไรอันเฮสที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายครับและน่าจะกลับมาลงสนามได้ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ส่วนคนต่อไปครับก็จะเป็นทางด้านของเฮเดนคลาเตอร์ที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายเหมือนกันครับและน่าจะกลับมาลงสนามได้ช่วงกลางเดือนเมษายนแล้วสำหรับคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของแฮร์รี่พิคเคอริงที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายเหมือนกันครับแล้วน่าจะกลับมาลงสนามได้ช่วงต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราไปดู rate กับตารางราคาแฮนดิแคปของคู่นี้กันเลยดีกว่าครับซึ่งแน่นอนว่าเปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างแบล็คเบิร์นโลเวอร์เนี่ยขึ้นไปเป็นราคาต่ออยู่ที่สองราคาแล้วสำหรับในราคาแรกก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างแบล็คเบิร์นขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับส่วนในราคาที่สองเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่หนึ่งลูกแล้วสำหรับบอลเต็งในคู่ที่สามของเรานะครับซึ่งเนมมองว่าฟอร์มการเล่นของทีมเยือนอย่างเร็กแฮมเนี่ยก็ถือว่าดูดีอยู่พอสมควรครับเพราะฉะนั้นเนมจะขอเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนครับเป็นราคารองอยู่ที่ครึ่งควบลูกทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอนเราไปลุยกันต่อในคู่สุดท้ายเลยดีกว่าครับซึ่งในคู่สุดท้ายเนี่ยเนมได้พาทุกท่านมาตะลุยศึกลาลิกาสเปนนะครับซึ่งอยู่กันในบ้านของเกตาเฟ่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างกรานาดาเราไปดูสถิติของทั้งคู่กันเลยดีกว่าครับซึ่งถ้าเราเริ่มดูจากเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่เนี่ยก็ถือว่าน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรครับแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับเพราะในฤดูกาลนี้เนี่ยอยู่อันดับที่สิบของตารางกันโชนะครับแล้วมีโอกาสลงสนามไปแล้วยี่สิบนัดคว้าชัยชนะมาได้หกเสมอไปแปดแต่ว่าก็แพ้ไปหกนัดครับซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสถิติการเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าน่าไว้วางใจมากๆเลยครับมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้วเก้านัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึงห้านัดเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นซึ่ง win rate ของเขานั้นก็พุ่งทะยานไปได้ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างกรานาดาครับถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยเพราะในฤดูกาลนี้ก็มีอันดับเป็นรองบ๊วยของตารางกันโชครับอยู่อันดับที่สิบเก้ามีโอกาสลงสนามไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สองนัดครับเสมอไปห้าแล้วก็แพ้ไปถึงสิบสี่ซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้เพียง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วยิ่งสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมเพราะออกไปเตะนอกบ้านมาแล้วสิบนัดไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เลยครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงเก้านัดซึ่งแน่นอนว่า win rate ของเขาเนี่ยไม่ขึ้นให้เราเห็นสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่กันเลยครับซึ่งห้านัดล่าสุดของเขาเนี่ยถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยเพราะคว้าชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดครับซึ่งอัตราการทำเงินก็ทำเงินทำกำไรไปได้เพียงสองนัดแล้วเมื่อนัดล่าสุดครับเกตาเฟ่มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของโอซาซูน่าแต่ว่าก็เป็นเจ้าบ้านครับที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จแล้วก็สามารถทำเงินทำกำไรได้ด้วยนะครับจบสกอร์ไปได้ที่สามประตูต่อสองแต่เปิดมาให้เจ้าบ้านเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่แค่เพียงราคาปอ เราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านกันต่อเลยครับซึ่งห้านัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะคว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้ถึงสามนัดไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปเพียงสองนัดเท่านั้นซึ่งอัตราการทำเงินเนี่ยก็สามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราไปได้ถึงสามนัดแต่เมื่อนัดล่าสุดครับมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซบีย่าแต่ว่าก็เป็นทีมเยือนอย่างเซบีย่าที่คว้าชัยชนะกลับบ้านไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่สามประตูต่อหนึ่งเราไปดูฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างกรานาด้ากันต่อเลยดีกว่าครับซึ่งห้านัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็ถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยเพราะคว้าชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นัดแล้วอัตราการทำเงินของเขาก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ดีครับเพราะสามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราไปได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นแล้วเมื่อนัดล่าสุดก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแอตเลติโกมาดริดครับแน่นอนว่าเป็นทีมเยือนที่บุกมาคว้าชัยชนะกลับบ้านไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านของกรานาด้าครับซึ่งห้านัดล่าสุดเนี่ยถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยเพราะไม่สามารถคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาได้เลยครับไม่เสมอกับทีมไหนด้วยแล้วก็แพ้รวดไปเลยครับเมื่อห้านัดล่าสุดของเขาซึ่งเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยกรานาด้ามีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของเรอัลเบติสครับแต่ว่าก็แน่นอนว่าเป็นเบติสที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วสำหรับ head to head คู่นี้นะครับซึ่งถ้าเราดูห้านัดล่าสุดเนี่ยก็สูสีกันมากๆครับพอเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่เนี่ยก็คว้าชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันไปถึงสามนัดครับแล้วก็แพ้ให้กับกรานาด้าไปเหมือนกันแต่ว่าก็แพ้ไปเพียงนัดเดียวแต่ถ้าเราดูอัตราการทำเงินครับจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่ของเราเนี่ยสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเราไปได้ถึงสามนัดเสมอคืนทุนมาหนึ่งนัดแล้วก็เสียเงินให้กับทีมเยือนอย่างกรานาด้าไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นแล้วเมื่อนัดล่าสุดก็เป็นกรานาด้านะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่แต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นเพราะจบสกอร์ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ในนัดนี้เนี่ยถึงสกอร์จะเสมอกันนะครับแต่เป็นทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่ที่บุกไปทำเงินทำกำไรมาได้สำเร็จครับเพราะเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างกรานาด้าเนี่ยเป็นราคาต่ออยู่ที่ราคาต่อปอเราไปดู line up นักเตะของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่ง line up นักเตะและแผนการเล่นของทั้งคู่เนี่ยเราไปเริ่มดูจากเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่กันก่อนเลยครับและสำหรับในวันนี้เกตาเฟ่ก็เตรียมแผน สี่ สี่ สอง ไว้ต้อนรับทีมเยือนอย่างกรานาด้าส่วนทีมเยือนอย่างกรานาด้าครับในวันนี้เนี่ยก็บุกมาใช้แผน สี่ สาม สาม หวังว่าจะมาแก้เกมของทางเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่เราไปดูกองหน้าตัวรุกของเจ้าบ้านกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งสองกองหน้าตัวรุกในวันนี้เนี่ยก็นำทัพมาด้วยลาตาซ่าแล้วประกบคู่กับบอจาไมรันส่วนสามกองหน้าตัวรุกของทีมเยือนอย่างกรานาด้าในวันนี้ครับก็นำทัพมาด้วยอาเรโซแล้วประกบคู่มากับซาราโกซาส่วนคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของอุซูนิครับที่ขึ้นมาเป็นกองหน้าล่าตะข่ายแล้วเผชิญหน้ากับเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่เราไปดูผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บและติดโทษแบนไม่สามารถลงสนามได้ในนัดนี้กันเลยดีกว่าครับซึ่งเริ่มดูจากเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่กันก่อนเลยและคนแรกครับเป็นทางด้านของแอนเจิลคลาโมนาตามมาด้วยหลุยมิล่าแล้วก็ทางด้านของเดเมียนซัวเรสสามคนแรกของเจ้าบ้านเนี่ยคว้าใบแดงไปคนละใบครับทำให้ในนัดนี้เนี่ยไม่สามารถลงสนามได้ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเมาโรอัมราบารีครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หน้าแล้วในฤดูกาลนี้ไม่สามารถลงสนามได้เลยครับพักยาวๆไปเลยทั้งฤดูกาล ส่วนทีมเยือนอย่างกรานาด้าในวันนี้ครับก็นำทัพมาด้วยลูคัสบอยแล้วตามมาด้วยมาตินฮงราครับสองคนนี้เนี่ยรับใบแดงไปคนละใบทำให้ไม่สามารถลงสนามได้สำหรับในนัดนี้ส่วนคนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของราอูเฟอร์นันเดสครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อแล้วไม่ได้ระบุไว้ด้วยนะครับว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกทีเมื่อไหร่และคนสุดท้ายครับก็จะเป็นทางด้านของเปียสคอปกี้ที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายหรือว่าบริเวณต้นขาด้านหลังนะครับแล้วไม่ได้ระบุไว้เหมือนกันว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกทีเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราไปดู rate กับตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับในคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งแน่นอนครับเปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่เนี่ยขึ้นไปเป็นราคาต่อและสำหรับในราคาแรกเปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่เนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูกและราคาที่สองครับไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกส่วนในราคาที่สามนั้นก็ไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงราคาปอและสำหรับบอลเต็งในคู่สุดท้ายของเรานะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยถ้าเราดูจากสถิติย้อนหลังที่เราได้ดูกันมาเนี่ยเนมมองว่าเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่เป็นราคาต่อครึ่งลูกไม่แพงจนเกินไปครับสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนแล้วสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยเนมจะมาพูดบทสรุปวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังและนำไปลงทุนกันแบบสั้นๆอีกหนึ่งรอบก็ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับซึ่งคู่แรกเนมได้พาทุกท่านเนี่ยมาตะลุยศึกกันโชเซเรอานะครับอยู่กันในบ้านของซาแลนิตาน่าเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่าง เอ เอส โรม่าและสำหรับบอลเต็งในคู่แรกของเรานะครับซึ่งคู่นี้เนมก็จะขอเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างโรม่าครับเป็นราคาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกเนี่ยเนมมองว่าทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนเราไปลุยกันต่อในคู่ที่สองเลยดีกว่าครับซึ่งในคู่ที่สองเนมได้พาทุกท่านเนี่ยมาตะลุยศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกซึ่งอยู่กันในบ้านของกาลาตาซารายเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างกาเซียนเท็ปและสำหรับบอลเต็งในคู่ที่สองของเรานะครับซึ่งคู่นี้เนมก็ให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเลยครับหนีไปเล่นที่สกอร์สูงสามควบสามครึ่งเนี่ยสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนครับสำหรับบอลเต็งในคู่ที่สองเราไปลุยกันต่อในคู่ที่สามเลยดีกว่าครับซึ่งในคู่ที่สามเนี่ยเนมได้พาทุกท่านมาตะลุยศึก เอฟ เอ ครับซึ่งอยู่กันในบ้านของแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเร็กแฮมและสำหรับบอลเต็งในคู่นี้นะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยเนมก็จะขอเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างเร็กแฮมครับเป็นราคารองอยู่ที่ครึ่งควบลูกเนมมองว่าทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนครับสำหรับบอลเต็งในคู่ที่สามของเราเราไปดูคู่สุดท้ายกันต่อเลยดีกว่าครับซึ่งในคู่สุดท้ายเนี่ยเนมได้พาทุกท่านมาตะลุยศึกลาลิกาสเปนซึ่งอยู่กันในบ้านของเกตาเฟ่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างกรานาด้าและสำหรับบอลเต็งในคู่สุดท้ายของเรานะครับซึ่งคู่นี้นะครับเนมมองว่าเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่เป็นราคาต่อครึ่งลูกไม่แพงจนเกินไปครับสามารถทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านได้อย่างแน่นอนก็จบลงแล้วนะครับผมบทวิเคราะห์ที่เราได้หยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่านหวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับผมขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบถ้วนหน้า ส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งหรือว่าบอลสเต็ปแบบ วี ไอ พี นะครับคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ แอท ดี เอ็ม วาย แปดแปด อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วย และนักลงทุนท่านใดนะครับผมที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนม วี ไอ พี ดูครับผมรับประกันให้เลยครับว่าถ้าทุกท่านเนี่ยเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกที่ถูกเวลานะครับผมสรุปผลสิ้นเดือนนักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือรับทรรศนะบอลสูงแรกสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเนมได้เลยนะครับผมและท่านใดเนี่ยที่เป็นสายบอลสดไม่ควรพลาดเลยครับในกลุ่มเรามีบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอน ซึ่งผมและทีมงานนักวิเคราะห์ระดับเอเชียนะครับผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันครับหากท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย แล้วในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ที่เนมได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆรับฟังกันใหม่ในทุกๆวัน แล้วสำหรับในวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับไปจริงๆแล้วนะครับผมสวัสดีครับ